เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ มาดูแลต้นทุเรียนในช่วงฤดูแล้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เดือนมกราคมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าย่างเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนของเราก็อย่างที่เห็นนะฮะคือใบก็เล็กนะครับ แล้วก็ออกเหลืองๆทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็โดนฝนโดนอะไรมาเยอะพอสมควร แต่พอย่างเข้าฤดูแล้งเนี่ยเขาก็เริ่ม มีอาการเช่นนี้นะฮะคิดว่าดูตรงโคนนะครับว่า มันจะโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรมาปกปิดเลย เวลาฝนตกเวลารดน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับ น้ำก็ไหลไปหมดเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะลาดเอียงนิดหนึ่งด้วย แล้วต้นทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับที่ผมปลูกเนี่ยคือตอนนี้อายุก็ประมาณ 1 ปีพอดีนะครับจำได้ว่าปลูกเมื่อเดือนมกราคม 2564 นะครับ อันนี้ก็เดือนมกราคม 65 ก็ 1 ปีพอดีนะครับ แต่ต้นก็ยังไม่ได้เติบโตอะไรมากมายนัก เพราะว่าต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเขาด้วย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับในบริเวณพื้นดินตรงนี้เคยปรับหน้าดินออกไปด้วยนะครับ ก็เลย ดินไม่ค่อยจะมีธาตุอาหารอะไรมากมายนักนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองทำให้โคนต้นทุเรียนนี้นะครับ เกิดความชุ่มชื้นนะครับ ด้วยวิธีการนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับดู คือตอนนี้ยอดของเขาเนี่ยหยุดเดินนะครับ สันนิษฐานว่ารากอาจจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะขาดธาตุอาหารบ้าง ขาดน้ำบ้างนะครับ แต่ทีนี้วิธีการของผมวันนี้นะครับอุปกรณ์ที่มีนะฮะก็คือ ปุ๋ยนะครับรอบนี้เป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์ มีปุ๋ยแล้วก็ ต้นกล้วยนะแค่นี้เองครับอุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ต้นกล้วยเหล่านี้ก็เป็นต้นกล้วยที่เรา ตัด ลูกก็ไปกินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดเครือไปแล้วแล้วก็เห็นว่าเขาก็ยังใช้ประโยชน์ได้ก็เลยเอามาลองทำดูนะครับ อันดับแรกครับ ผมจะหว่านปุ๋ยก่อน วิธีหว่านปุ๋ยนะครับ เราก็หว่าน ให้เขาห่างโคนนิดหนึ่งก็คือให้อยู่แบบรอบๆทรงพุ่มนะ ต้นนี้ก็ทรงพุ่มไม่ได้ใหญ่มาก ผมจะหว่านไปประมาณสัก สามกำมือนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ต่อไปเราก็ มาสับต้นกล้วยกัน สับทำไมครับ ดูนะ คือจะต้องสับนะครับ ถ้าใส่ตั้งต้นแบบนี้ดีไหม มันก็ได้แต่ว่าก็เรียกว่ามันไม่ปกคลุมหน้าดินก็นึกออกไหมครับว่า มันจะ เนี่ยนะก็เรียกว่าความหนาแน่น มันน้อย แต่ถ้าเราสับเขานิดนึง ให้เขาได้เล็กๆลงเพื่อจะกระจัดกระจายให้มีความหนาแน่นมากขึ้น ไม่ยากครับ หากว่าไม่มีต้นกล้วยเราก็ใช้อะไรครับใช้ฟางก็ได้ฟางข้าวเราไปหาซื้อมา ใส่ปุ๋ยก่อนเอาฟางปิดหรือไม่ก็เอาหญ้าเหล่านี้ก็ได้นะครับหญ้าที่เราตัดเนี้ยเอามาโปะก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นหญ้าที่มันแห้งแล้วนะจะดี หญ้าสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะมันจะทำปฏิกิริยากับมันทำให้ร้อนได้นะ คือหยวกกล้วยนี่เราจะสับให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเพิ่มความหนาแน่น คือคำว่าเพิ่มความหนาแน่นก็คือให้มันได้ดูรู้สึกว่ามันชิดกันแล้วก็ แดดนะจะได้ไม่ส่องลงไปถึงพื้นดินนะครับ ทีนี้ผมเคยทำนะ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะมีไส้เดือนนะ มากินพวกนี้มาย่อยสลายเหล่านี้กลายดินตรงนี้ก็คือเป็นดินที่ไส้เดือนเจาะ ทำให้ดินนี้มีความร่วนซุยนะครับมีโพรงอากาศในดินด้วย ซึ่งเป็นดีมากๆเลยนะครับ พอได้แล้วนะครับเราก็กระจายให้มันกว้างๆได้เลยนะเพื่อปกคลุมให้มันหน้าดินจะได้กว้างๆขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว ถัดจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมารดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อละลายปุ๋ยที่เราใส่ไว้นะฮะ หลังจากนี้ไปประมาณสักเดือน2เดือนเดี๋ยวก็มา เช็คกันดูอีกทีนะฮะ ตอนนี้ขอวัดความสูงตอนนี้ก่อน นี่ตรงดินนะครับ ความสูงตอนนี้นะครับก็อยู่ที่1 เมตรพอดีนะ ตรงนี้ ไม่ครบ1 เมตรที่ประมาณ1 เมตรพอดีครับยอดนะ เดี๋ยวดูไว้นะครับ1 เมตรตอนนี้นะครับ เดี๋ยวบันทึกไว้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันดับแรกครับใส่ปุ๋ยก่อนครับต้นนี้ใหญ่นิดนึงใหญ่กว่าต้นโน้นนิดนึง ประมาณ3กำมือนะ อย่าใกล้โคนนะครับให้อยู่บริเวณส่งพุ่มนะ อันดับตอนนี้ผมก็มีเปลือก ต้นกล้วยอยู่นิดหนึ่งก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วก็เอามาโปะไว้ตรงโคนนะฮะแล้วก็อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมารดน้ำนะฮะ นะครับก็ รดน้ำไม่ชุ่มนะฮะ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับข้อดีของเขาก็คือ เวลาเรารดน้ำนะครับน้ำจะได้ไม่ไปกระทบกับหน้าดิน ซึ่งถ้าเกิดน้ำไปกระทบกับหน้าดินนะครับทำให้ดินนั้นเกิดความแน่นนะแต่อันนี้ก็ช่วย ชะลอแม่น้ำไปกระทบ กับดินนะฮะ แล้วก็ช่วยรักษาความชื้น แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยในอนาคตด้วย นะครับ รดน้ำเพื่อให้น้ำนั้นไปทำละลายกับปุ๋ยที่เราใส่ด้วยนะ เอาละครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันเพื่อวัดความสูงไว้เป็น อะไรนะข้อเปรียบเทียบนะข้อเปรียบเทียบระหว่าง ที่เราใส่ปุ๋ยแบบนี้ ระยะเวลาผ่านไปเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวมาดูกันว่า ต้นเขาเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหน นะฮะ ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ137 เซนตรงนี้นะครับ ถ่าย ไว้ดูนะแล้วก็ดูใบด้วยนะครับดูใบนะท่านผู้ชมครับดูใบ ใบเขาเล็กมากนะแล้วก็เหลืองเห็นไหมครับ นี่ฮะดูใบเหลืองแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมเชื่อว่า ถ้าเราทำไว้แบบนี้ได้นะเชื่อว่าลำต้นหรือว่าใบของเขาเนี่ย คงดีกว่านี้ เอาละครับมาดูต้นนี้ฮะต้นเล็กเนี่ย ดูครับดูยอดก็ไม่มีนะยอดก็สเปะสปะหมดเลยนะครับ แล้วก็ใบก็เช่นเดียวกันดูใบครับ ใบก็ไม่รู้เป็นอะไร แต่ผมก็คิดว่า จะทดลองทำแบบนี้ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูว่า หลังจากนี้ไป ต้นของเขาเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้นำปุ๋ยแล้วก็นำหยวกกล้วยมาใส่โคนทุเรียนนะในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมา ซึ่งวันนั้นนะครับผมได้ทำเมื่อวันที่19มกราคม2565นะฮะ วันนี้วันที่19กุมภาพันธ์65นะฮะก็ถือว่าครบ1เดือนพอดี ทีนี้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่า หยวกกล้วยที่ผมได้นำมาใส่โคนไว้นะครับก็ย่อยสลายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ซึ่งมันก็กลายเป็นปุ๋ยหมักไปในตัว แล้วก็บริเวณนี้นะก็จะมี เหมือนกับขี้ไส้เดือนนะก็แสดงว่าไส้เดือนนั้นมาย่อยสลายแล้วก็ทำให้ดินบริเวณโคนนั้นนะครับ ชุ่มชื้นแล้วก็ มีเกิดโพรงอากาศนะครับทำให้รากของต้นทุเรียนนั้นได้รับอากาศแล้วก็ทำให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทีนี้ มาดู ส่วนลำต้นนะฮะสังเกตดูนะครับต้นนี้เป็นต้นแรกวันนั้นที่ทำให้ดูนะครับใน วันที่ผมทำนะฮะ ความสูงตอนนั้นอยู่ที่1 เมตรพอดีนะเท่าที่ผมจำได้นะครับ สังเกตบริเวณนี้นะฮะนี่ครับ สังเกตบริเวณใบ นี่คือใบ ก่อนที่ผม จะทำการใส่ปุ๋ยใส่หยวกกล้วยนะท่านผู้ชมดูนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลย นี่ฮะสังเกตได้ชัดเจนเลยครับว่า ตรงปลายเนี่ยตรงปลายยอดแต่ละยอดแต่ละกิ่งเนี่ย ใบของเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นมามากเลยครับ ใบใหญ่ใบสมบูรณ์มากนะฮะ ซึ่งต่างกันมากเลยกับก่อนหน้านี้นะนี่คือช่วงที่ผม ช่วง1 เดือนก่อนนะแล้วก็นี่คือปัจจุบัน ซึ่งมันจะมีความ มันอาจจะได้รับปุ๋ยด้วยแล้วก็ได้รับปุ๋ยจากปุ๋ยที่ผมใส่แล้วก็จาก ปุ๋ยหมักจากต้นกล้วยจากหยวกกล้วยนะฮะก็เลยได้ประมาณนี้ทีนี้มาวัดกันดูนะครับว่ามันสูงขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ วันนั้น1 เมตรพอดีเดี๋ยวผมจะมีภาพเปรียบเทียบไปดูนะฮะ ดีนะครับ วันนั้น 1 เมตรนะครับ
ความสูงตอนนี้นะครับก็อยู่ที่
จำได้ว่า1 เมตรพอดี
1 เมตรพอดี
ยังไงก็เดี๋ยวผมจะเปิดคลิป
ตรงนี้
ผมจะเอาคลิปภาพเก่ามาให้ดูนะ โอ้นี่ครับนี่คือความ สูงของ ยอดปัจจุบันนะฮะ110 เซนนะครับก็คือ 1 เมตร
ดูครับ
10 เซนเพิ่มขึ้นมา10 เซน
ดูยอดก็ไม่มีนะยอดก็
แต่ต้นนี้นะครับต้องขอบอกก่อนว่า
สเปะสปะหมดเลย นะครับ
วันนั้นเลยนะครับมันไม่มียอดนะครับ
แล้วก็ใบก็เช่นเดียวกันดูใบครับ
เพราะว่ายอดของเขาเหมือนกับว่า
ใบก็ไม่รู้เป็นอะไร
มันเสียรูปไปนะครับแล้วก็จะเป็นกิ่ง
แต่ผมก็คิดว่า จะทดลองทำแบบนี้ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูว่า
สเปะสปะไปหมดเลยครับเห็นไหมมี1 2 3 4 5ยอดสุดก็มีอันนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เชิงที่จะเป็นยอดที่แหลมนะฮะ คือเป็นยอดที่แตกออกมาจากส่วนนี้เช่นเดียวกัน ผมไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเพราะว่าอาจจะมีร่มเงาของต้นปาล์มน้ำมันเพราะบริเวณนี้จะมี ต้นปาล์มน้ำมัน ซึ่งต้นทุเรียนเหล่านี้ก็ครบ1 ปี แต่ว่าถือว่าโตช้านะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบริเวณนี้จะมีต้นปาล์มน้ำมันอยู่ต้นปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่นะแล้วก็รากของต้นปาล์มน้ำมันนั้นนะครับ ก็จะมาแย่งอาหาร แย่งธาตุอาหารในดินบริเวณนี้ด้วยนะครับก็คือ ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกในบริเวณนี้จะโตช้ามากเลย ซึ่งจะแตกต่างกับแปลงด้านหน้าที่ผมเคยทำคลิปนะ แปลงด้านหน้านั้นนะครับถ้าเกิดอายุ1 ปีเนี่ยสูงท่วมหัวผมนะครับ ก็เคยทำคลิปไปดูนะ ในตอนช่วงแรกๆแต่ทีนี้ในแปลงนี้ ผมอีกอย่างหนึ่งก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเขามากนักนะฮะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยด้วย แล้วบางช่วงก็เจอ อะไรเจอความแห้งแล้งไม่มีน้ำนะฮะก็เลยต้นก็ไม่ค่อยโตโอเคนะครับอันนี้คือต้นแรกในวันนั้นเดี๋ยวไปดูอีกต้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ต้นนี้เห็นชัดเลยครับว่า มันเขามียอดนะเห็นชัดเลยว่ายอดเขา ขึ้นมาใหม่นะครับส่วนนี้ สังเกตได้ด้วยตาเลยที่เห็นนะฮะว่า ขึ้นมาใหม่แน่เพราะว่าใบเขาใหม่นะใบใหม่หมดเลยนะครับ แล้วคือจะมีความแตกต่าง อันนี้คือส่วน น่าจะเป็นตรงบริเวณเก่ายอดเดิมอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือส่วนที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับหลังจากที่ผมได้ใส่ปุ๋ยและนำหยวกกล้วยมาใส่โคนนะฮะ เดี๋ยว วัดให้ดูนะวันนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะต้นนี้ประมาณ1 เมตร 37 เซนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะวัดใหม่นะครับ ลองดูนะครับว่ามีสูงขึ้นมาเท่าไหร่ได้ นี่ตรงบริเวณโคนนะฮะดู ก็จะมี การเกิดการย่อยสลายนะฮะ โอเคนะครับมาดู นี่ผมวัด
นะ ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
นี่เลยครับ
137 เซนตรงนี้นะครับ
156 เซนนะตรงปลายสุดนะครับปลายสุด
ถ่าย ไว้ดูนะแล้วก็ดูใบด้วยนะครับดูใบนะท่านผู้ชมก็ดูใบ
156เซน จากเดิม
เขาเล็กมากนะ
137 ก็
แล้วก็เหลืองเห็นไหมครับ
เพิ่มขึ้นมา10 กว่าเซนนะ
นี่ฮะดูใบเหลืองแล้วเดี๋ยว
10 กว่าเซน
หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่า
ถือว่า โตเร็วสูงขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
เมื่อเราทำไว้แบบนี้ได้นะ เชื่อว่า
ทีนี้
ลำต้นหรือว่าใบของเขาคงดีกว่านี้
สังเกตดูนะครับ นี่มันก็อาจจะเป็นข้อเสียได้ด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหมครับเพราะว่าเราใส่ปุ๋ย บำรุงโคนให้เขาเนี่ย ส่วนบนเนี่ยเขา เรียกว่า เกิดความสมบูรณ์ และอาจจะสมบูรณ์กว่าช่วงแรกๆทำให้ยอดนะฮะ โค้งงอเห็นไหมครับส่วนกิ่งต่างๆด้วยนะดู จะโค้งงอ นี่ก็กลายเป็นข้อเสียได้ แต่เราก็มีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือช่วยพยุงเขาเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ไปหาไม้มาครับ หาไม้มาช่วยพยุงยอดให้เขาตั้งตรงนะครับ ในช่วงนี้นะครับจริงๆแล้ว ต้นทุเรียนนี่นะครับสามารถตัดยอดได้นะ ตัดส่วนนี้ได้เขาไปเลี้ยงลำต้น เดี๋ยวผมจะมา สาธิตในการตัดยอดอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ ก็เขาเพิ่งแตกก็เสียดายนะเสียดายอยากให้เขาอยากจะได้เห็นความสวยงามของเขา ก็เลยต้องเก็บไปก่อนจริงๆแล้ว1 ปีนะฮะทุเรียนสามารถตัดยอดได้นะครับ ไม่ต้องรอเขาโตตัดยอดแต่เล็กๆเพื่ออะไรครับ เพื่อให้กิ่งล่างๆเนี่ยเขาจะได้ ขยายใหญ่โตเพื่อที่จะไว้รองรับในการ เป็นลูกในอนาคตนะฮะนี่คือการตัดยอด ก็มีจุดประสงค์ประมาณนั้นแต่วันนี้ผมยังไม่ตัดนะเดี๋ยวก็มาตัดให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเพิ่งเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ก็เสียดายเขา ก็เลยช่วยพยุงเขาหน่อยอย่าให้เขาโค้งเพราะว่าก็เสียรูปได้ นี่ฮะวิธีแก้ ก็คือเอาไม้ มาปัก ช่วยประคองเขาแล้วก็มัดไว้นิดนึงนะฮะโอเคนะครับอันนี้คือเราประคองไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงบริเวณโคนนิดนึงครับ มาดูส่วนโคน นี่ครับ คือตอนนี้หยวกกล้วยนี้ย่อยสลายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ทีนี้ข้อดีก็ของเขาก็คืออย่างที่บอกไปในต้นคลิปว่า หยวกกล้วยนั้นหนึ่งก็คือเอามาปกคลุมหน้าดินนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันแห้งมากนะครับมันแห้งมาก แล้วก็ ทำให้รากของเขาเนี่ยโดนแดดโดนแสงโดนความร้อน ทำให้รากก็มีปัญหาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา เอาพวก ไม่จำเป็นต้องเป็น หยวกกล้วยนะเป็นฟางเป็นหญ้าเป็นอะไรก็ได้นะครับเอามาปกคลุมหน้าดินเนี่ยคือช่วย ประคองความชื้นเอาไว้นะครับ คงความชื้นเอาไว้แล้วก็เวลารดน้ำก็จะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอนานไปก็จะกลายมาเป็นปุ๋ยแบบนี้ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงบริเวณดินนะตรงผิวดินเนี่ยก็จะมีขี้ไส้เดือนไส้เดือนก็มาหากินพวกสิ่งที่เราเอามาปกคลุมไว้นะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับไม่แนะนำในการทำแบบนี้นะเพราะว่าอาจจะเกิดเชื้อราในบริเวณโคนได้นะครับแต่ถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่มีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วนะเพราะว่า อากาศมันแห้งนะมันไม่สะสมความชื้นนะครับ โอเคนะครับลองไปทำดูเดี๋ยวไปดูอีกต้น2ต้นครับ นะครับท่านผู้ชมครับดูต้นนี้นะฮะ ต้นนี้อาจจะ เห็นภาพ ความเจริญเติบโตไม่มากนักแต่วันนั้นผมไม่ได้วัดไว้นะครับทีนี้สังเกต เห็นชัดเลยครับว่ามียอดแตกขึ้นมาใหม่นะฮะเห็นไหมครับ นี่คือยอดใหม่ที่แตกออกมาทุกกิ่งนะครับทุกกิ่งจะมียอดใหม่หมดเลยนะฮะ นี่ดู นี่ใบใหม่ยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายซูมนิดนึงเนี่ยความแตกต่าง นี่คือใบเก่า นะฮะ ใบเก่านี่ใบใหม่ ใบใหม่นี่คือดูแล้วสมบูรณ์มาก น่าจะสูงขึ้นด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นส่วนนี้ที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนนี้น่าจะแตกขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่าต้นนี้ก็ โตขึ้นมา พอสมควรนะครับ บริเวณโคนก็เช่นเดียวกัน เกิดการย่อยสลายเช่นเดียวกันนะครับเอามาดูอีกต้นนึงครับ โอ้ต้นนี้นะครับ เห็นชัดเจนมากนี่คือใบเก่า แล้วอันนี้คืออันใหม่ใบใหม่ ซึ่งใบจะแตกต่างกันมากเลยครับ นี่ดูฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือ ใบเก่านี่คือใบใหม่ แตกต่างกันเยอะเลยทีเดียวอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วส่วนยอดนี่คือ ตรงนี้เป็นยอด เดิมนะยอดเดิมอยู่ประมาณนี้แล้วส่วนที่เหลือนี่คือของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นมาประมาณ2คืบได้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะโค้งงอแบบนี้เลย แต่นี่คือช่วงเช้าอยู่ ช่วงเช้านี่คือทำให้ลำต้นเขาก็ตั้งตรงได้เพราะว่า ยังไม่เจอกับอากาศร้อนถ้าเจออากาศร้อนใบก็จะห่อด้วยนะฮะ นี่คือ ข้อดีของการทำโคนแบบที่ผมทำให้ดูนะนี่ยังดูนะครับดู1 เดือนก็ยังอยู่นะยังอยู่หมายถึงว่ามันก็เป็นข้อดีก็ยังสามารถปกคลุมหน้าดินแล้วก็รักษาความชื้นเอาไว้ได้ด้วย และอีกประมาณสัก ไม่ถึงเดือนข้างหน้าก็คงย่อยสลายหมดถ้าเกิดย่อยสลายหมดแล้วถ้าเกิดยังช่วงฤดูแล้งอยู่ฝนยังไม่มีก็สามารถมาปกคลุมซ้ำได้ต้นนี้ก็ต้องประคองนะครับประคองลำต้นไว้ ประคองยอดไว้ ป้องกันการ โค้งงอนะฮะ จริงๆจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่า ต้นทุเรียนนะฮะถ้าเกิด1 ปีไปแล้วเนี่ยสามารถตัดยอดได้นะฮะ ตัดยอด ส่วนยอดเนี่ย หรือตัดประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวผมก็มาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้คือยอดก็เพิ่งแตกมาใหม่ก็ เสียดายนะจะได้ดูความสวยเข้าไปก่อน ครับประคองไม่แบบนี้ก่อนนะครับชั่วคราวก่อน ที่ผมแนะนำท่านผู้ชมในการทำโคนแบบนี้นะครับ ก็คือกรณีที่เรามีทุเรียน จำนวนน้อยๆนะอย่างเช่นว่าเราปลูกไว้กิน10 ต้น 20 ต้นนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดท่านปลูกไปแปลงขนาดใหญ่นะ10 ไร่ 20 ไร่หรือว่า มากๆนะฮะก็คงมานั่งทำแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการอื่นนะแต่วิธีการที่ผมแนะนำนี้นะครับกรณีที่เราปลูกไว้กิน ไม่มากนะครับก็เรามีเวลาที่จะมาทำแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่าน มีมากๆก็ลองพิจารณาแบบอื่นก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรกับต้นทุเรียนนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ